โบ้ยพี่น้องเบิ่งเอา ทุเรียน ทุเรียนสยามฟู้ดสยามฟู้ดกับอัน ทุเรียนเจอ้วน ทุเรียนเจอ้วน แล้วก็สยามฟู้ดตีกันพี่น้องปะทะกัน <laughs> ทุเรียนเจอ้วนกับอันสยามฟู้ดปะทะกันได้มือนี่ไปเหมามาอยู่ร้านน้ำไผ่มีหมดทุกอย่างร้านน้ำไผ่มีทุกอย่างพุ่นนะ มีฮอดอัน ขนมถ้วย ปลานิ่นโอ้มันปลานิ่นอันปลาปลาสลิด ผู้ใดอยากสลิดดกคือยายชมพู่กินปลาสลิดอยู่ร้านลำไผ่มีทุกอย่างพี่น้องสุขุสุขคนหมุนโตอย่างไงเรื่องเมืองเอา อันมีฮอดหมูปิ้ง หมูปิ้งไหมจ้า แซ่บหมูปิ้งเจ้านี่ มันละเลิศสมันเต็มผู้ใดอยากกินไปซื้อร้านลำไผ่เด้อสิบอกให้ มันเลิศได้พี่น้องพุ่นนะ มีฮอดอันวุ้นกะทิ วุ้นกะทิมะพร้าวอ่อน แล้วก็ท่องยิบท่องหยอด อันขนุน ขนุนท่องยิบท่องหยอดมันน่ะเลิศสมันแตนเลยอันนี้ก็เป็นบุญบุญกะทิด้วยกัน บู๊ยพี่น้องให้เบิ่งเอา เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอาพุ่นน่ะระฆังการันตีไว้เห็นบ่โอ้ยไปเหมามาไปเหมามามื้อเช้านี่ คุณสามีใจดี ตื่นแต่เช้าน้ำกับว่าอาบพี่น้องน้ำบ่อาบได้เด้ตื่นมายามเช้าไปเลย ลุกขึ้นจากที่นอนไปเลยเบ้ยเลิศสมันแตนพี่น้องพี่น้อง ผู้ใดอยากกินอีหยังดีๆแซ่บๆไปร้านอำไพ สปริงเวลมีทุกอย่าง